สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาต่อกันเนื่องจากคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งผมได้บอกไว้นะครับก็คือตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Droid Optimizer นะครับ มันก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่จะช่วยนะครับในการ บริหารจัดการตัวไฟล์นะครับ แล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องของเรานะครับ โดยทำงานคู่กับตัว Auto เมื่อวานนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวมาดูฟีเจอร์เบื้องต้นกันนะครับอ่าเดี๋ยวไปเลื่อนไปด้านล่างเลยนะครับ ก็ฟีเจอร์ที่มีนะครับ ก็อันแรกนะครับคือ Accelerate Clean and Optimize นะก็คือ จะช่วยปรับปรุงนะครับประสิทธิภาพการทำงานนะครับ แล้วก็ ทำให้เครื่องเราสะอาดนะครับ แล้วก็ Optimize ก็คือทำให้มันได้ค่าที่ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องเราก็จะมีการใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ Terminate foreground and background app automatic นะครับ ก็หมายความว่าตัว แอปตัวนี้ครับมันจะช่วยในการปิดนะครับ foreground ก็คือเป็นแอปที่ทำงานอยู่เบื้องหน้านะครับ and background ก็เป็นทำงานเบื้องหลังนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ก็ อย่างที่บอกว่ามันทำงานร่วมกับตัว Auto Cleaner นะครับ คลิปที่ผมทำไปเมื่อวานนี้นะครับ เพราะนั้น ตัวนี้ต้องคอมโบกันนะครับ ถึงจะดีที่สุดนะครับ อย่าโหลดมาเพียงแค่แอปใดแอปหนึ่ง ควรจะเอามาทั้งสองคลิปเลย เพราะว่าสอง สองแอปตัวนี้ครับ มันทำงานร่วมกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ Empty the system and application cache นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ทำการลบ ไฟล์ cache นะครับ ไฟล์ cache ก็คือไฟล์ที่เกิดจากเวลาที่ตัวแอปพลิเคชันมันทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นไฟล์ระบบนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันทั่วไปนะครับ ก็จะทำให้เครื่องของเราเบาขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้ามันมี cache น้อยๆนะครับ ถูกเคลียร์ cache บ่อยๆนะครับ เครื่องเราก็จะ มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ Check your clear clear your browsing history for battery privacy นะครับ ก็เป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าเคลียร์ประวัตินะครับ ประวัติในการที่เรา ใช้งานเบราว์เซอร์นะครับ อินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ for better privacy นะครับ ก็เพื่อ privacy เนี่ยเป็นความส่วนตัวความเป็นส่วนตัวของเรานะครับ ความปลอดภัยในการที่เราใช้งานอินเทอร์เน็ตเองนะครับ ไม่ว่าเวลาเราไปใส่ password ใส่ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ อีมงอีเมล เบอร์โทรอะไรต่างๆนะครับใน ฟอร์มต่างๆนะครับ ว่าบางคนอาจจะแบบเอาเว็บเบราว์เซอร์ในมือถือเนี่ยไปทำการ สมัครลงทะเบียนนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ไปใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราเองนะครับ บัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยตาม browsing ซึ่งตัวเนี้ย มันก็จะทำการเคลียร์ browsing ตัวนั้นให้นะครับคุกงคุกกี้นะครับ เคลียร์ทิ้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็จะมั่นใจได้ว่าข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ จะถูกเคลียร์ทิ้งโดยอัตโนมัตินะครับ โดยทำงานร่วมกับ แอปเมื่อวานนี้นะครับอ่าฟังก์ชันต่อไปนะครับ Find and delete big file fast and easier นะครับ ก็คือการทำการค้นหานะครับ ไฟล์ใหญ่ๆที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ก็ค้นได้ไวแล้วก็สามารถลบทิ้งได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปนะ carry out cleansing task automatic นะครับ ก็ฟังก์ชันการทำงานตัวนี้เป็นการ cleansing task นะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ก็ทำงานร่วมกับแอปเมื่อวานนี้ครับ Auto Cleansing เนี่ยนะครับ อือฮึต่อไปนะครับ Conserve Energy and Enhance Your Battery Life นะครับ ก็จะช่วยในการประหยัดแบตนะครับ เพราะว่าตัวแอปตัวนี้นะครับ มีฟีเจอร์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วยให้เราประหยัดแบตได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถตั้ง schedule ได้ เช่นผมยกตัวอย่างว่า อย่างเวลาตอนกลางคืนนะครับ เราสามารถตั้ง schedule ตอนกลางคืนได้ช่วงที่เรานอนนะครับ ก็คืออาจจะให้ทำการปิด sync พวก Wi-Fi Wi-Fi อะไรไปนะครับ เพราะว่าการ sync Wi-Fi อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ sync มง sync เมลอะไรเนี่ยระหว่างที่เรานอนนะครับ บางทีก็ไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรนะครับ แล้วก็กินแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ซึ่งในตรงนั้นนะเราสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าจะปรับอะไรให้ปิดอะไรบ้างนะครับ อาจจะสั่งให้ปิด Wi-Fi สั่งปิด สี่จี อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาให้มันเปิดทำงานตามปกติได้ด้วยนะครับอือฮึเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่า manage all install app นะครับ ก็เป็นการบริหารจัดการนะครับ จะลบแอปอะไรต่างๆที่โปรแกรม Search เจอขึ้นมานะครับ ก็อยู่ในแอปตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ แอปตัวนี้ก็ไม่ได้มีโฆษณาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เหมือนจะเหมือนแอปเมื่อวานเลยนะครับ แล้วก็ปกติแล้วโปรแกรมประเภทไอที่ปรับปรุงประสิทธิภาพเครื่องนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้าก็จะเห็นว่าแบบโอ้มีโฆษณาอะไรขึ้นเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ตัวนี้ได้ลองใช้ด้วยแล้วก็ไม่ได้มีโฆษณาอะไรขึ้นเยอะมากนะครับ จนน่ารำคาญมาก โอเค เมื่อเราโหลดแอปมาแล้วนะครับ ก็เข้ามาเลยนะครับ เนี่ยแอปนะครับ เวลาโหลดมาแล้วเนี่ยนี่ตัวนี้นะครับ ใช้คู่กันกับแอปตัวนี้นะครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่เป็น Auto Clean Up เมื่อวานเนี่ยครับก็ไปไล่ดูนะครับ ควรจะโหลดมาคู่กันนะครับ แล้วก็เซตใช้งานไปด้วยกัน แต่ว่าผมแบ่งทำคลิปเพราะว่าถ้าไปอัดร่วมกับคลิปเมื่อวานเนี่ยจะนานเกินไปนะครับ คลิปเมื่อวาน Auto Clean Up นี่ก็ แปด นาทีเข้าไปแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ Droid Optimizer นะครับ เปิดเข้ามานะครับ ก็ตามปกติครับของ Android เวอร์ชันหก ขึ้นไปนะครับ อะไรก็แบบจะต้องขออนุญาตกันไปหมดนะครับอ่ะขอให้อนุญาตไปนะครับ นี่นะครับ Droid Optimizer นะครับ เราก็เปิดนะครับ เปิดอนุญาตติดตามการใช้งานไปนะครับ เพื่อให้แอปทำงานได้ตามที่มันควรจะเป็นนะครับอืมอ่าตัวนี้ให้กดอีกทีนะครับอ่าอนุญาตเข้าถึงภาพอะไรอีกนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ Optimize หรือว่าไปเคลียร์พวก search หาไฟล์ใหญ่ๆในเครื่องนะครับอ่าตัวนี้ก็มาพบกันที่หน้าจอแรกนะครับนี่ครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอนี้นะครับ อ่าเขาบอกว่าให้กด start new นะครับ new now let's start optimize ก็เป็นปุ่มที่ปุ่มแรกที่ควรจะกดเข้าไปเลยนะครับอ่านี่ครับ กดเข้ามานะครับ มันก็พบกับหน้าที่เป็นคอนโซลลักษณะนี้นะครับ ก็จะเห็นหลักๆก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ฟังก์ชันนะครับ ก็คือ One Touch Speed Up นะครับ ก็เป็นการแตะเข้าไปนะครับ เพื่อจะการเพิ่มความเร็วต่างๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับ มีการโชว์ Free Space นะครับ เป็นพื้นที่ว่างที่เรามีอยู่ในไดรฟ์เรานะครับ แล้วก็ Free แรม ก็เป็นหน่วยความจำที่เครื่องเรามีเหลือณปัจจุบันนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่ปุ่มแรกกันก่อนนะครับ One Touch Speed Up นะครับ เดี๋ยวขั้นแรกไปดูที่ Setting ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรให้ปรับบ้างนะครับ โอเคนะครับ ตัวที่ปรับก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ลงแอปมาเบื้องต้นก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ที่เขาตั้งไว้ให้เนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับ Clean Cache ก็เป็นเคลียร์พวก cache ไฟล์ต่างๆนะครับ Stop Background App ก็เป็นแอปที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ แต่ในส่วนที่เราควรจะมาปรับเพิ่มนะครับ ก็คือในเรื่องของ Whitelist นะครับ เหมือนที่ผมพูดในแอปเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาโปรแกรมมาใส่ใน Whitelist เนี่ย Whitelist เนี่ยเดี๋ยวอธิบายก่อน เผื่อใครยังไม่ดูคลิปเมื่อวาน Whitelist คือเอ่อเป็นเหมือนรายการนะครับ ต้องการที่จะยกเว้นไม่ให้แอปตัวนี้มันทำการเคลียร์แอปพลิเคชันตัวนี้ออกไปจากหน่วยความจำนะครับ เพื่อไม่ให้มันทำงานผิดปกตินะครับ เช่นแอปอะไรบ้างที่เราไม่ต้องการเคลียร์ออกไปจากหน่วยความจำคือแอปทุกแอปที่เราต้องการการแจ้งเตือนจากแอปนะครับ เช่น ไลน์ Facebook นะครับ Facebook Messenger นะครับ โปรแกรมสนทนาต่างๆนะครับ เกมต่างๆที่เราเล่นอยู่นะครับ เพราะเกมในปัจจุบันหลายๆเกมเนี่ยเวลาที่แบบเราทำ quest เสร็จหรือว่าเก็บทรัพยากรเสร็จหรือว่ามีใครมาบุกอะไรเงี้ยมันก็จะมีแจ้งเตือนมาแจ้งใช่ไหมครับอ่ะแอปลักษณะพวกนี้ครับควรจะเอามาใส่ไว้ใน whitelist ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเคลียร์ออกไปจากหน่วยความจำเนี่ยจะทำให้เราไม่ได้รับแจ้งเตือนนะครับจากแอปจากเกมเหล่านี้นะครับอ่ะวิธีเพิ่มแอปเข้าไปในนี้นะครับ คือโดยปกติเนี่ย ตัวโปรแกรมมันก็เลือกมาให้สามโปรแกรมนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวหลักนะครับที่เพื่อให้ตัวแอปของมันทำงานได้ปกตินะครับดอกมันก็ยกเว้นตัวมันเองนะครับ อย่างผมใช้ Samsung อยู่มันก็ยกเว้นไอตัว TouchWiz TouchWiz ก็คือไอตัวตัวที่เอาไว้บริหารจัดการตัวเครื่องนะครับ เป็น Launcher นะครับอ่าเพราะว่าถ้าเคลียร์ TouchWiz ไปเดี๋ยวเครื่องก็จะเอ๋อนะครับอือฮึอ่านี่นะครับ More Add App นะครับอ่ารอมัน search นะครับ แล้วก็ เราก็ไล่ตรงนี้นะครับ แอปที่ผมว่ามานะครับ ก็ไล่ติ๊กไปหมดอย่างอันเนี้ยผมอ่านหน้าจออยู่ผมก็ควรจะติ๊กตัวนี้ไปด้วยนะครับ เอ เอส Killer นะครับอันเนี้ยเกมที่ผมเล่นนะครับ ผมจะติ๊กไว้ให้หมดนะเพราะว่าถ้าเคลียร์ออกไปจากเดือความจำนี่แต่งานเข้านะครับ มันจะไม่มีแจ้งเตือนโชว์เรามานะครับ แอปทุกตัวนะครับที่เราต้องการให้มันทำงานเป็นปกตินะครับ ก็ก็ติ๊กไว้นะครับ ติ๊กไว้นะครับ ไลน์เลยอะไรพวกนี้ทุกอย่างนะครับ ที่เราต้องการแจ้งเตือนเนี่ยติ๊กไว้ให้หมดนะครับ อันไหนไม่ต้องการแจ้งเตือนก็ปล่อยมันทิ้งไว้นะครับอันนี้ นะครับ อ่ะสมมติว่าหมดแล้วนะครับพอเลือกครบหมดแล้วนะครับ กดตรงนี้ครับไอ้นี่นะครับ ดับเบิลยู แอล ข้างล่างเห็นไหมครับตรงนี้ตรงนี้ครับ กดเข้าไปนะครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับพอมันมี ดับเบิลยู แอล ขึ้นที่หลังแอปเนี่ยแสดงว่าสำเร็จแล้วครับแอปถูก add เข้ามาอยู่ใน whitelist แล้วนั่นหมายความว่าเวลาที่โปรแกรมตัวนี้ทำงานนะครับ มันจะไม่เคลียร์ แอปที่เรา add เหล่านี้เข้ามานะครับ ออกไปจากหน่วยความจำเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าได้รับแจ้งเตือนแล้วก็แอปไม่ทำงานผิดปกติแน่นอนนะครับ โอเคต่อไปนะครับ One Touch ก็ มี set whitelist อะไรนะครับ Delete Folder ก็เป็นเรื่องของว่าเราต้องการจะให้แอปมันทำการลบโฟลเดอร์ตัวไหนบ้างนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องการให้มันลบโฟลเดอร์ เราก็ควรปรับแค่ตัว whitelist ก็พอนะครับ whitelist แล้วก็ นี่แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ อ่าตอนนี้ปรับเสร็จแล้วก็มาลองกดตัวนี้ดูนะครับ กดไปนะครับอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะทำการเคลียร์นะครับ เคลียร์ไอตัว แอปที่ไอ้นี่ไปนะครับ กดทีเดียวครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ไวมาก เห็นไหมครับ นี่บอกแล้วว่า สี่สิบเจ็ด แอปนะครับ ถูก close เข้าไปนะครับ แล้วก็ได้หน่วยความจำคืนมาทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด เมกะไบต์นะครับ นี่นะครับ นี่เคลียร์ไปหมดเลยในรายการที่โชว์ก็คือ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ one touch จริงๆนะครับ กดแค่หนึ่งครั้งนะครับ เคลียร์เลยแต่ว่าอย่าลืมไป setting ก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าไม่ไป add โปรแกรมสำคัญพวกโปรแกรมที่ไว้คุยต่างๆ เข้า whitelist ไว้นะครับ มันถูกเคลียร์หมดนะครับ แล้วก็ถ้าไปรับแจ้งเตือนอย่ามาว่ากันนะครับ ยังไงต้องแอปที่สำคัญเกมเกมต่างๆนะครับ ไป add เข้าใน whitelist ไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับปุ่ม Clean Up นะครับ Junk Finder นะครับก็เป็นในส่วนของการสแกนหาไฟล์นะครับ สามารถปรับแต่งได้นะครับว่าเราต้องการจะหาไฟล์ที่มันขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับ เล็กสุดเลยก็สามเมกนะครับ หรือว่าต้องการให้หาเฉพาะไฟล์ใหญ่ๆนะก็เลือกเป็นร้อยเมกนะครับ แล้วก็ กดสแกนไปนะครับผมเลือกร้อยเมกนะครับ เออแบบ นี่นะครับนี่ก็จะเจอไฟล์นะครับ ถ้าเราจะลบอันไหนนะครับ เราก็ติ๊ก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 ไปนะครับ แล้วก็ลบติ๊กไปแล้วก็กดเอ่อนี่นะครับ กดลบเลยนะครับ พวกนี้เป็นขยะแน่นอนนะครับอ่าเนี่ย junk file ก็ใช้ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ อีกปุ่มหนึ่ง Auto Start Manager นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เครื่องเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงาน เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะด้วยปกติแล้วเนี่ย ทุกแอปนะครับที่มัน เราลงไว้ในเครื่องนะครับ เวลาที่เรา reboot restart โทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำงานอยู่เบื้องหลังเกือบหมดนะครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำงานอยู่เบื้องหลังหมดเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เวลาเรา เอานิ้วไปแตะจอนะครับ ที่ตัว shortcut ของตัวแอปเนี่ยมันจะทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะกินหน่วยความจำของเราถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแอปตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันหรือไม่ได้ใช้งานบ่อยนะครับ ผมแนะนำว่า ติ๊กไปให้หมดเลยนะครับอ่า แต่อย่าไปติ๊กไอ้โปรแกรมที่เอาไว้คุยนะครับ พวก ไลน์ Messenger Facebook เกมต่างๆนะครับ เพราะเดี๋ยวจะไม่ได้รับแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันไหนที่เรา เราต้องการไม่ให้มันบูตมาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับก็ก็ติ๊กไปนะครับเนี่ยอย่าง Real Time YouTube เนี่ยเพราะว่านานๆผมจะกดเข้าไปสักทีนะครับก็กด กดไปนะครับอันไหนที่ไม่ต้องการแจ้งเตือนนะครับวงนงวงในนะครับเพราะว่าปกติผมก็ไม่ได้เข้าแอปวงในทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ กดไปนะครับเนี่ย อ่าตรงนี้เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับก็เนี่ยครับอ่าสมมุติก็ไปไล่กดดูเอานะครับแอปตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้บ่อยผมแนะนำว่าให้ติ๊กติ๊กถูกไปให้หมดนะครับอ่านะครับเราเซตไว้แค่นี้ก็พอนะครับ ส่วนไอ้ปุ่มด้านบนเนี่ย Stop Everything เนี่ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเดี๋ยว Stop Everything คือมันเอาทุกแอปเลยนะครับก็คือไม่ต้องบูตมาพร้อมเครื่องนะครับเครื่องมันก็น่าจะแบบทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับเพราะเดี๋ยวแจ้งเตือนก็จะไม่ได้รับกันนะครับแล้วก็ ไอ Show All App เนี่ยเขาก็บอก Expert Only นะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมา Expert Only ก็คือเฉพาะคนที่แบบมีความรู้ในเรื่องเอ่อการใช้งานพวกแอป Android เยอะๆนะครับเพราะอันเนี้ยที่เขาโชว์มาเนี่ยก็คือเป็นรายการที่แบบทั่วไป ปิดไปก็ไม่มีผลต่อการใช้งานอะไรเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าแค่ไม่ได้รับแจ้งเตือนแค่นั้นเองแต่ว่าแอปตัวไหนที่ไม่ได้ใช้นะครับเราก็ควรจะติ๊กถูกไว้ให้หมดนะครับโอเคนะครับก็สาธิตการใช้งานประมาณนี้คือแค่ติ๊กเนี่ยมันทำงานแล้วครับอือฮึ ต่อไปนะครับ stop background app นะครับ นี่นะครับกดไปนะครับมันก็ทำการปิด background app คือแอปที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับโดยอ้างอิงจากที่เราเซตค่าผ่านๆมานะครับว่าแอปพวกนั้นนะครับจะต้องไม่อยู่ใน whitelist นะครับแอปตัวไหนที่อยู่ใน whitelist ก็คือรอดปลอดภัยนะครับจะไม่มีการถูกตรวจสอบหรือเคลียร์ออกไปจากหน่วยความจำนะครับโอเคนะครับ Clean Cache ก็ นี่นะครับเป็นปุ่มที่ช่วยในการ Clean Cache ทีเดียวนะครับโอเคจบแล้วนะครับหน้านี้กลับมา นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่าเมื่อกี้ไปถึงหน้าไหนแล้วเอ่ยนะครับ Clean Up Automatic นะครับ Automatic อ่าอันนี้เข้ามานะครับ Auto Clean Up นะครับมันจะลิงก์ไปที่แอปที่ผมลงในคลิปที่แล้วก็คือ Auto Clean Up นะครับเห็นไหมตรงนี้ผมจะไม่พูดต่อนะครับเพราะว่าเมื่อวานพูดไปแล้วนะครับก็ไปไล่ดูในคลิปของเมื่อวานนี้นะครับคลิปที่ชื่อว่าเนี่ยครับ Auto Clean Up นะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะจะขึ้นอยู่ในลิงก์ของแอปตัวนี้แล้วก็จะใส่ไว้ที่ด้านใต้ของวิดีโอด้วยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับการ setting สอนไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับตัวนี้ Good Night Scheduler นะครับก็เป็นเนี่ยครับที่ผมบอกว่าจะช่วยให้เราประหยัดแบตใน ช่วงที่เรานอนได้นะครับหรือว่าแล้วแต่ตามกำหนดเวลาที่เรากำหนดนะครับเพราะว่าเราจะสามารถ เอ่อเลือกได้นะครับว่าให้แอปของเราเนี่ยมันทำอะไรกับโทรศัพท์ตัวไหนจะทำงานบ้างตัวไหนไม่ทำงานนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองตั้งให้ดูสักอันหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างนะครับกดที่ปุ่มบวกไปนะครับ อ่านี่นะครับเราก็เลือกเวลาไปนะอ่ะผมเลือกไว้ตามเขาเลยแล้วกันนะครับแล้วก็วันเวลาก็อันเนี้ยสมมติเอาทุกวันเลยนะครับ อ่านี่นะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น ตัวไหนนะครับแต่อันนี้ผมสาธิตว่าอ่าเนี่ยไปเอาตอนกลางคืนแล้วกันแล้วก็เสร็จแล้วนะครับกดปุ่มนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ อ่า นี่ครับ Stop Background App นะครับ ก็คือให้ทำการ ปิดนะครับ แอปที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับ อ่า ลองเข้าไปเช็ค whitelist สักนิดนึงนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างเหมือนที่เคยบอกนะครับ นี่ฮะ มันก็คือ whitelist เดียวกันนะครับ แอปตัวนี้ก็สะดวกมากนะครับ whitelist ที่เราเคยเซตมาก่อนหน้าก็ยังอยู่นะครับ แอปตัวไหนที่เราต้องการแจ้งเตือนก็ยัดใส่ใน whitelist ไปนะครับ อ่า นี่นะครับเขาก็ตั้งไว้นะครับ disable Wi-Fi นะครับ ปิด Wi-Fi ปิด Bluetooth ปิด Auto Auto Sync นะครับ ก็คือ sync อะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าใครมีความจำเป็นจะต้องให้มัน sync อีเมลอะไรอยู่นะครับ ก็อาจจะ เลือกเอานี้ออกนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ทำธุรกิจหรือว่าต้องรับอีมงอีเมลอะไรตลอดทั้งวี่ทั้งวันนะครับ ก็อันนี้ไปก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ย เราก็ สามารถกำหนดให้มันกลับมาทำงานตอนปกติตอนเช้าได้อยู่แล้วนะครับ เหมือนในหน้าเมื่อกี้นี้นะครับเนี่ยอาจจะปรับเป็นหกโมงก็ได้นะครับหกโมงเช้านะครับ เราตื่นเจ็ดโมงก็ไม่เป็นไรครับ เพราะหกโมงเช้าเนี่ยโปรแกรมมันก็กลับมาทำงานตามปกติของมัน มันก็สามารถมา sync ข้อมูลนะครับ เราตื่นมาเจ็ดโมงก็ทุกอย่างก็มาเพียบพร้อมแล้วนะครับ นี่นะครับ สามารถกำหนดให้ปิดเสียงได้ด้วยนะครับ ถ้าปิดเสียงก็จะต้องมา กำหนดตรงนี้ก่อนนะครับ อนุญาตให้รบกวนนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็นะกดได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วง night เนี่ยก็นอกจากจะประหยัดแบตแล้วก็ยังเงียบด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีความจำเป็นจะต้องให้มันมีเสียงอยู่ก็อาจจะไม่ต้องไปกด mute sound นะครับ Notification Show นะครับ ก็ปิดไปอ้าวตัวนี้ก็เปิดแจ้งเตือนนะครับ ก็มันก็จะมีแจ้งเตือนมาที่ตัวจอของเรานะครับอ่ะ สมมุติว่าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กด Create นะครับ นี่ครับ ก็จะมีสรุปมานะครับว่าเนี่ยตัวโปรไฟล์ชื่อว่า at night นะครับทำงานทุกวันนะครับ ตั้งแต่ ห้าทุ่มจนถึงหกโมงเช้านะครับ ก็ตามที่เรา setting นะครับสมมติว่าเราจะมาดูรายละเอียดแล้วกดเข้ามาดูได้นะครับว่า เราให้เครื่องเนี่ยมันทำงานตามเวลาอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะครับ เพราะนั้นถ้าใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้โทรศัพท์ของเรานะครับ ประหยัดแบตมากขึ้นนะครับ เผื่อใครไปเดินทางไปไหนแล้วแบบลืมเอา power bank หรือ สายชาร์จโทรศัพท์ไปนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยประหยัดแบตได้เยอะนะครับ หรือเราอาจจะไปประยุกต์ใช้นะครับ เพราะว่าตัว schedule เนี่ยมันก็ มีตั้งหลายโหมดนะครับนี่ครับ เพราะอันเนี้ยผมยกเลิกมาแค่ตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ก็คือเป็น at night เราสามารถไปเซต โปรไฟล์ได้ตั้งหลายอันนะครับ มีตั้ง ห้า อันนะครับ ก็ไปลองเลือกใช้กันดูนะครับ ปรับบางคนอาจจะมีหลายโปรไฟล์นะครับ โอเคนะครับ แค่นี้มันก็ทำงานแล้วครับ อ่า ต่อมานะครับ App Manager นะครับ App Manager ก็น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้บริหารจัดการนะครับเห็นไหมครับ เราสามารถทำการเลือกลบลบแอปได้ ตัวนี้ก็เป็น เนี่ยครับ แล้วก็รูปถังขยะถ้าเราจะแอปลบตัวไหนแล้วก็ไปกดลบได้เลยนะครับโอ้โห คลิปนี้ค่อนข้างยาวนะครับสิบเก้า นาทีครับจะรีบให้จบนะครับ Privacy Advisor นะครับ ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยในตอนที่เราใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านตัวแอปนะครับ อ่ะตัวนี้มันก็ ตรวจสอบมาแล้วครับว่าพบ สี่สิบหก แอปนะครับที่ น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเพราะอะไรครับไอ้ สี่สิบหก แอปนี้เป็นแอปที่ใช้งานนะครับ ไอ้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอปที่ใช้ ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาดูนะครับ ถ้าแอปตัวไหนที่เราโหลดจาก Play Store เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ แต่แอปตัวไหนที่แบบแปลกๆนะครับ ก็อาจจะพิจารณาดู เอ๊ะไปโหลด เอ พี เค มาหรือว่ามีที่มาที่ไม่ปลอดภัยป่ะครับ อาร์ โอ วี ไม่น่าไปติดด้วยเลยนะครับ เพราะว่าก็โหลดจาก Play Store มานะครับ ก็โอเคครับ ตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับ ก็ไปดูว่าแอปตัวไหนถ้าเกิดว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้นะครับ แล้วก็เราไปโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตเอาเอง ไม่ได้โหลดจาก Play Store ก็น่าสงสัยไว้ก่อนนะครับ ว่าอาจจะ ไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันมี น่าจะมีสิทธิ์ ที่ตัวแอปเนี่ยมันขออนุญาตเก็บข้อมูลในเครื่องหรือ อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ แล้วก็อาจจะลบออก แต่ว่าถ้าดูแล้วนะครับพิจารณาใช้วิจารณญาณดูแล้วว่ามันเอ้ยไม่มันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่เป็นไรก็เก็บไว้นะครับ ตัวนี้มันก็แค่แค่ remind นะครับแค่แจ้งเตือนเรานะครับกระทุ้งเราขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ ว่าเออให้ตรวจสอบแอปตัวนี้ดูนะครับ เพราะว่ามันมีการเก็บข้อมูลส่วนตัวของเราไปด้วยนะครับ นะครับพวกนี้มันจะมีการเก็บข้อมูลส่วนตัวของเราไปด้วย ก็ โอเคฟังก์ชันก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนอื่นนะครับ เห็นมีรูปเฟืองเดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อนนะฮะอ่าตรงนี้มีอะไรอีกนะครับอ่าตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องของการ set widget นะครับ widget ก็เดี๋ยวต้องไป add ที่ตัวหน้าจอนะครับ ก็ widget จะสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าให้มันทำงานกี่นาทีนะครับ สามสิบ นาที หกสิบ นาทีนะครับ อ่านี่นะครับ สมมติว่าอ่าเปลี่ยนเป็น หกสิบ แล้วกันสามสิบ นาทีผมว่ามันบ่อยเกินไปนะครับอ่ะ นี่ครับ เราก็กด Open One Touch นี่นะครับ ตรงนี้ก็มันก็เป็น whitelist ที่โชว์มาอยู่แล้วนะฮะอ่าตัวนี้ กดไปแล้วนะครับ นี่ครับ มีปุ่มสร้าง shortcut ให้เรียบร้อยนะครับ Create Home Screen Shortcut นะครับอ่านี่ครับ กดไปนะครับ เดี๋ยวดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่หน้าจอเราบ้างนะครับ อ๋อ มันก็เป็น มันก็คือเป็น shortcut ตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูหน้า widget นะครับ Droid Optimizer นะครับ อ่า ก็จะมีอยู่หลายโหมดนะครับ ตัวนี้ว่า อ่า เดี๋ยวผมลองเลือกมาสักอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดเจ็ตที่เอาไว้ อ่า เอาไว้เคลียร์แรมนะครับ แต่ว่าก็ทุกอย่างก็จะถูก ทำงานตามกำหนดที่เรากำหนดไว้นะครับ ว่าแอปตัวไหนบ้างที่ให้ยกเว้นนะครับ เดี๋ยวกลับมาหน้านี้ใหม่นะครับ Reset Queue Counter for all app นะครับ ก็เป็นเรื่องของการ เอ่อ reset ไอสิ่งที่มันนับมาทั้งหมดว่ามันมันมีการคิวไปทั้งหมดกี่แอปนะครับ ก็น่าจะเป็นเหมือนการลบประวัตินะครับ ว่าเออมันเคลียร์แอปทิ้งไปทั้งหมดกี่ตัวบ้างนะครับ Reset Background นะครับ Reset Background Color นะครับ ก็เราจะเป็น Reset ไอตัว Background Color นะครับ โอเค ก็หมดแล้วครับ แอปตัวนี้มีฟีเจอร์ค่อนข้างหลายตัวนะครับ จะเยอะกว่าตัว Auto Tuning เมื่อวานนะครับ แต่ก็ ใช้งานร่วมกันนะครับ ก็เพื่อประโยชน์ ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเครื่องของเรานะครับ ก็แนะนำให้โหลดมาทั้งคู่กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Like and Share เยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ เพื่อติดตามวิดีโอในช่องผมใหม่ๆก่อนใครนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ